เป็นคนเดียวเท่านั้น ปรบมือดังๆต้อนรับคุณดาชัยอุชุโกศลการเบอร์ 2ครับพี่น้องครับ
ครับกราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับชาวจังหวัดลำปางทุกคนครับ วันนี้อยากเห็นจังหวัดลำปางเปลี่ยนแปลงก็ครับ อยากเห็นจังหวัดลำปางดีขึ้นกว่านี้ก็ครับ มาร่วมเหมือนกับผมครับดาชัยอุชุโกศลการเบอร์ 2ครับพ่อแม่พี่น้องครับ จังหวัดลำปางเป็นของประชาชนคนลำปางทุกคนแม่นก็ครับ จังหวัดลำปางบ่ได้เป็นของนักการเมืองตระกูลใดตระกูลหนึ่งครับ เป็นของคนลำปางทุกคนมาโดยตลอด วันนี้ ผมอาสามาลงนายกอบจ.ลำปาง เพราะอยากเห็นจังหวัดลำปางมีการเปลี่ยนแปลงเพื่ออนาคตลูกอนาคตหลานเขาในวันข้างหน้า พ่อแม่พี่น้องรู้ครับว่าจังหวัดลำปางปีหนึ่ง มีงบประมาณ400 600 ล้าน800 ล้านบาท คนลำปางบอกเคยห้ามหู้มาก่อนเลยครับว่าเปิ้นเอาไปใช้อะไรอย่างพ่อง นะครับ นโยบายผมชัดเจนครับพ่อแม่พี่น้องครับจังหวัดลำปางมี92ตำบล กับแห่ง40เทศบาล นโยบายโครงสร้างพื้นฐาน1ตำบล1 ล้านบาท ลำปาง92ตำบลกับ40เทศบาล จะประกาศให้ท่านทราบชัดเจนว่าเงินอบจ.ลำปางเอาไปแย่อย่างพ่องครับ โครงการที่เกิดประโยชน์หรือบ่เกิดประโยชน์จะใดพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดลำปางจะเห็นทั้งหมดครับ ด้วยความโปร่งใส พ่อแม่พี่น้องครับ จังหวัดลำปางเพราะอย่างครับถึงต้องมีการเลือกตั้งนายกอบจ.คนเดียว ปกติต้องมีการเลือกตั้งนายกอบจ.พร้อมสจ.แม่นครับพี่น้องครับ นายกอบจ.ลำปางพร้อมสจ.หมดวาระเมื่อวันที่26 เมษายน นะครับ ถ้ารอให้หมดวาระพร้อมกันในวันที่26 เมษายน จะต้องมีการเลือกตั้งพร้อมกัน การเลือกตั้งครั้งหนึ่งใช้งบประมาณอยู่20 ล้านบาท แต่อดีตนายกอบจ.ลำปางคนหนึ่งตันลาออกก่อน6 วัน คือลาออกเมื่อวันที่3 เมษายนลาออกก่อนแค่6 วันครับ โดยบ่สนใจว่าจะทำให้จังหวัดลำปางมีการเลือกตั้ง2 ครั้ง เลือกตั้งครั้งหนึ่ง20 ล้านบาทคือเลือกตั้งนายกอบจ.วันที่8 กรกฎาคมครับ ปลายเดือนสิงหาจะมีการเลือกตั้งสจ.แห่งครั้งหนึ่งใช้เงิน20 ล้านบาท เพราะนายกอบจ.คนก่อนลาเอาแค่6 วันนี่แหละครับ เงินภาษีพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนลำปาง ต้องเสียไปฟรีๆ20 ล้านบาท นะครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ นี่แหละครับพี่น้องครับ เปิ้ลลาออกก่อนแค่6 วันโดยบ่สนใจระหว่างเงินภาษีพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนลำปางจะหายไป20 ล้านบาท นะครับ4 ปี 8 ปีที่ผ่านมาเปิ้ลมีอย่างเดียวครับสนับสนุนสนับสนุนและก็สนับสนุน แต่เปิ้ลบอกเคยบอกเลยว่าแต่ละอำเภอแต่ละตำบลเปิ้ลจะพัฒนาตรงไหนพ่องแม่นก็ครับ วันนี้จังหวัดลำปางเป็นของเฮาครับประชาชนคนลำปางทุกคน ควรจะมีส่วนร่วมกันในการใช้งบประมาณของอบจ.ลำปาง คือเกิดประโยชน์มากที่สุด ทุกคน มีสิทธิ์ที่จะมาใช้สมองใช้ความคิดร่วมกันในการใช้งบประมาณของอบจ.อยากมาใช้งบประมาณของอบจ.ร่วมกับผมครับพี่น้องครับ จะได้โครงการที่เกิดประโยชน์สำหรับพ่อแม่พี่น้องประชาชนนักที่สุด ท่านเลือกผมเอาไปใช้งานนะครับ ไม่ได้เลือกผมไม่เป็นอย่าง เอาไปเป็นแค่ผู้ประสานงานเพื่ออย่างครับเพื่อมาดูแลงบประมาณของอบจ.ลำปาง คือเกิดประโยชน์นักที่สุด เบื่อแล้วยังครับการเมืองผูกขาดครับ เบื่อแล้วยังครับที่จังหวัดลำปางยังย่ำอยู่กับที่ พ่อแม่พี่น้องครับ อย่างดีเจออมบอก4 ปีที่ผ่านมานายกอบจ.ลำปางเป็นนายกอบจ.คนเดียวในประเทศไทยเลยครับที่บ่มีรองนายก ที่บ่มีที่ปรึกษา ที่บ่มีเลขา ตามระเบียบข้อบังคับของอบจ.ลำปางจะตั้งรองนายกได้2 คนครับ ที่ปรึกษารวมเลขา5 คน รวมแล้วจะมีผู้ช่วยนายกอยู่7 คนแต่เป็นมาตั้งไข่เลย เพราะเป็นบริหารงบประมาณด้วยตัวของตัวเองคนเดียวครับ แล้วถามว่าจังหวัดลำปางมันจะเจริญไปได้จะไหนครับ ขนาดผู้ใหญ่บ้านคนหนึ่งมันยังต้องมีผู้ช่วย2 คนเพื่อเอามาช่วยกันทำงาน แต่นายกอบจ.ลำปางอดีตนายกเก่งที่สุดในประเทศไทยบ่มีรองนายกครับพี่น้องครับ นี่แหละครับทำให้จังหวัดลำปางขาดการพัฒนา พ่อแม่พี่น้องที่อยู่ต่างอำเภอเคยเห็นอบจ.สัญจรไปแต่ละอำเภอครับ บ่มีเลยครับ โครงการอบจ.สัญจรไปแต่ละอำเภอก็บ่มี แล้วจะหู้ได้จะได้ครับว่าแต่ละอำเภอพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนจังหวัดลำปางเป็นเดือดร้อนอย่างพ้องแม่นก็ครับ ดาชัยได้เป็นนายกอบจ.ลำปางอบจ.สัญจรจะต้องมีไปเยี่ยมพ่อแม่พี่น้องทุกอำเภอครับ เพื่อรับทราบปัญหาของพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนลำปาง เพราะผมเชื่ออย่างเดียวมาตลอดครับว่า ถ้าคนลำปางทุกคนช่วยกันจังหวัดลำปางต้องดีกว่านี้แม่นกว่าครับ จังหวัดเป็นลำปางเป็นของเขาทุกคนครับ จะช่วยกันพัฒนาจังหวัดลำปางครับผมครับพี่น้องครับ วันนี้ผมดีใจครับพ่อแม่พี่น้องครับดีใจได้เห็นคนลำปาง อยากจะเห็นความเปลี่ยนแปลงของเมืองลำปาง นะครับ อยากเห็นลำปางดีขึ้นกว่านี้คือโอกาสดาชัยลูกเจ้าบ้านคนนี้เป็นนายกอบจ.ลำปางครับ ใครฮักจังหวัดลำปางตบมือดังๆนะครับ ถ้าฮักจังหวัดลำปางคือโอกาสประชาชนคนลำปางลูกเจ้าบ้านอย่างผมเป็นนายกอบจ.ลำปางสักครั้งหนึ่งครับ มาร่วมกันพัฒนาจังหวัดลำปางช่วยกันครับพี่น้องครับ ผมเชื่อว่าวันที่8 กรกฎาคม จะเป็นแห่งวันแห่งชัยชนะของคนลำปางทั้งหมด จะเป็นแห่งวันเริ่มต้นที่จังหวัดลำปางจะต้องดีกว่านี้ครับพี่น้องครับ วันนี้ผมดีใจ ตะวาไปอำเภอวังเหนือมา อำเภอวังเหนือ เป็นบ้านของอดีตนายกอบจ.แต่คนอำเภอวังเหนือกาเบอร์ 2ทั้งอำเภอครับ ยกป้ายอำเภอวังเหนือโชว์พี่น้องดูครับหันหน้ากลับครับหันหน้ากลับ คนอำเภอวังเหนือเอาดาใช้เป็นนายกอบจ.ทั้งอำเภอครับพี่น้องครับ และผมเชื่อว่าคนจังหวัดลำปางทั้งจังหวัดลำปาง นะครับ เบื่อการเมืองแบบเก่าๆแล้ว เบื่อการเมืองผูกขาดแล้ว จังหวัดลำปางเป็นศูนย์กลางของภาคเหนือครับ จังหวัดลำปางจะต้องมีหนึ่งตลาดเศรษฐกิจใหญ่ๆอยู่ที่จังหวัดลำปาง อย่าหื้อหมีก็ครับพี่น้องครับ จังหวัดลำปางจะต้องมีตลาดเศรษฐกิจเพื่อจำหน่ายสินค้าทางการเกษตร สินค้าโอท็อปทำมือเป็นศูนย์บริการการท่องเที่ยว เป็นที่พักรถขนถ่ายสินค้า คุณภาพชีวิตของคนลำปางต้องดีขึ้นครับ โดยเฉพาะผู้พิการ ผมแต่เจ้าประธานชมรมเครือข่ายคนพิการไปหาผม เปิ้นโอ้ไปก็ไข่ให้ไป เปิ้นบอกว่าบอกเคยได้รับการสนับสนุนจากอบจ.ลำปางเลย วันนี้ดีใจครับ พ่อแม่พี่น้องประธานเครือข่ายคนพิการไปพบผม และบอกว่าตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป จะร่วมกันทำให้คุณภาพชีวิตของคนลำปางดีขึ้น อยากเห็นคุณภาพชีวิตของคนลำปางดีขึ้นหรอครับพี่น้องครับ มาช่วยกันครับมาช่วยกันทำให้จังหวัดลำปางดีขึ้น จำกันไว้เลยครับจังหวัดลำปางเป็นของประชาชนคนลำปางทุกคนครับ ฝากพ่อแม่พี่น้องด้วยหัวใจครับวันที่2 กรกฎาคม เข้าคูหากาเบอร์2นะครับพี่น้องครับ วันที่8 กรกฎาคมนะครับ เข้าคูหากาเบอร์2ครับ แล้ววันนี้นะครับผมมีข่าวดีจะบอกพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดลำปางทั้งจังหวัดลำปาง เจ้าหน้าที่ตำรวจ ข้าราชการปกครองกำนันผู้ใหญ่บ้าน เจ้าหน้าที่อำเภอข้าราชการท้องถิ่นหรือพนักงานของอบต.จังหวัดลำปางทั้งหมด พยาบาลข้าราชการของจังหวัดลำปางทั้งหมดตอนนี้เป็นวางตัวเป็นกลางหมดแล้วครับพี่น้องครับ วางตัวเป็นกลางระหว่างเลข1กับเลข3ครับ ต้องวางตัวเป็นกลางครับระหว่างเลข1กับเลข3ครับ ตั้งกลางเลข1กับเลข3คือเลขอย่างครับ ดังๆครับ นี่แหละครับหัวใจของคนลำปาง นะครับ วันนี้ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดลำปางด้วยหัวจิตหัวใจอีกครั้งหนึ่ง มาเริ่มกันครับมาช่วยสร้างลำปางให้มีสังคมที่น่าอยู่ มาสร้างลำปางให้มีความเจริญนักกว่านี้ ร่วมแหงร่วมใจกันครับฝากเบอร์2ไว้ในหัวจิตหัวใจครับขอบคุณครับ
ครับพี่น้องครับ